สวัสดีครับ วันนี้แลงจะพามา ทำลาบปลาดุกนะครับ ตอนนี้ก็ย่างปลาอยู่นะครับ ก่อนจะทำก่อนจะไปทำลาบกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ตอนนี้แลงย่างปลาอยู่ครับ นี่เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ จะทำยะ ลาบปลาดุกครับ นี่ครับ อย่ามองฉันเป็นคนอื่นได้ไหม แม้ไม่ได้อยู่ในหัวใจ ขอให้ฉันมีเธอก็พอ อย่ามองฉันเป็นคนอื่นฉันขอ ลองเรียนเรียนครับ เดี๋ยวเรามาสับปลากันเลยนะครับ อันนี้ก็แลงย่างสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวแลงสับปลาแป๊บนึงครับ ครับหมักม่วงครับหมักม่วงเปรี้ยวนิดๆครับแลงจะใส่สับกับปลาดุกด้วยนะครับ เดี๋ยวแลงสับแป๊บนึงครับ นี่ครับ ปลาดุกแลงก็สับเรียบร้อยแล้วนะครับสับกับหมักม่วงครับ นี่ครับเครื่องปรุงก็ ข่าตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็ผักแพรว ผักชีฝรั่งแล้วก็สะระแหน่ ต้นหอมผักชี หอมแหลงพริกสด แล้วก็มะนาวครับเครื่องปรุงก็แลงเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีน้ำปลา ผงชูรส ก็ข้าวโพด แล้วก็พริกป่นครับ เดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรื่องใส่ลงไปหมดเลยนะครับ นี่แหละครับเครื่องปรุงครับ ลาบปลาดุกนะครับ แรงก็ยังไม่เคยทำเหมือนกันครับไม่เคยทำไม่เคยกินเหมือนกันครับมีผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งเขาขอมาให้แรงทำครับ เรามาลองดูกันเลยครับว่าจะกินได้หรือเปล่าครับ แล้วก็ใส่พริกป่นลงไปนิดนึงครับ แล้วก็ข้าวโพดครับตามเลยข้าวโพดครับ แล้วก็ผงชูรสครับ ก็น้ำปลาครับ แล้วก็มะนาวครับ เอฟ ซี แรงนี่แหละครับผู้ใหญ่ใจดีครับเขาขอมาครับ สูตรของแรงเองครับ แรงขออนุญาตเอา มือคลุกนะครับเพราะว่าแรงใส่ถุงมือแล้วนะครับ นี่เลยครับ นี่ครับแรงก็คลุกเข้ากันแล้วนะครับ อร่อยมากเลยนะครับหอมมากครับ ไม่มีกลิ่นข้าวไม่มีไม่ได้กลิ่นอะไรกลิ่นปลาสักนิดเลยนะครับหอมมากครับ ทีนี้ก็เสร็จแล้วครับ เรามาเทใส่ ชามกันเลยนะครับ ง่ายๆครับลองไปทำกินดูนะครับ ลาบปลาดุกครับ นี่เลยนะครับ ลาบปลาดุกครับ เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ ทำง่ายๆ อร่อยมากครับ หอมมากเลยนะครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้แลงขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปกินกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวคลิปมันยาวเกินนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ